MamyPoko
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องวิธีการอาบน้ำให้ลูกนะคะ ที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องอาบน้ำให้ลูกทุกวันก็ได้ค่ะ ตราบใดที่บริเวณช่องปาก แล้วก็บริเวณที่ใส่ผ้าอ้อมนะมีความสะอาดอยู่เสมอ การอาบน้ำแบบไม่เต็มรูปแบบนะคะ อาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เครียดน้อยกว่านะคะ เช่นการจุ่มตัวของลูกเฉพาะท่อนล่างนะคะ ลงในอ่างแพทย์บางคนเนี่ยอาจจะแนะนำนะคะว่าไม่จำเป็นต้องอาบน้ำลูกทุกวันก็ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้สายสะดือเนี่ยแห้งเร็วกว่านะคะ ถ้าสมมติว่ามีการเปียกน้ำเนี่ยสายสะดือจะหลุดช้ากว่า แต่ถ้าเกิดเปียกน้ำก็ไม่ต้องกังวลนะเราสามารถซับให้แห้งแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดฆ่าเชื้อได้นะคะการอาบน้ำมีสองวิธีค่ะ ก็คืออาจจะอาบบนโต๊ะก็ได้หรือว่าบนพื้นห้องก็ได้นะคะสิ่งที่ควรจะต้องระวังก็คือในกรณีที่คุณแม่อาจจะหันหลังไปหยิบอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้ลูกพลัดตกจากที่สูงได้ ก็ควรจะมีการเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำนะคะ ได้แก่สบู่ฟองน้ำหรือว่าผ้าขนหนูผืนเล็กนุ่มๆแล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็อาจจะมีโลชั่นนะคะ เพราะว่าเด็กบางคนอาจจะมีปัญหาผิวแห้ง ผ้าอ้อมสำเร็จรูป แล้วก็เสื้อผ้านะคะอาจจะมีสำลีแล้วก็ผ้าก๊อซนะคะ ที่เอาไว้ทำความสะอาดตาหูปากนะคะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมน้ำที่จะอาบ อุณหภูมิของน้ำที่เหมาะสม ไม่ควรจะอุ่นหรือว่าเย็นเกินไป ควรจะเป็นอุณหภูมิปกติ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิที่อุ่นเนี่ยจะทำให้มีปัญหาผิวแห้งนะคะ แล้วก็จะเกิดผื่นระคายเคืองได้ง่าย อุณหภูมิของห้องนะคะ ควรจะมีการปิดแอร์ แล้วก็อยู่ในที่ไม่เย็นแล้วก็เวลาที่เหมาะสมในการอาบน้ำนะคะ ก็ถ้าสำหรับเด็กช่วง สองสาม เดือนแรกเนี่ยเขามักจะเอ่อเวลาที่กินนมเสร็จแล้วเนี่ยเขามักจะหลับนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้อาบน้ำในช่วงสายๆนะคะ ก่อนกินนมนะคะ พอหลังจากที่สังเกตเห็นว่าลูกไม่ค่อยหลับหลังจากกินนมแล้วเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเวลาอาบนะคะ เป็นช่วงนะคะหลังอาหารเย็นหรือหลังกินนมตอนเย็นนะคะ เพื่อเวลาที่เขาเข้านอนตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะได้เข้านอนแบบตัวสะอาดสะอาดจะได้สบายตัว วิธีการเตรียมตัวสำหรับผู้ที่จะอาบน้ำให้ลูกนะคะ ก็ควรจะถอดแหวน ถอดนาฬิกา แล้วก็สร้อยข้อมือนะคะ เพื่อป้องกันการขีดข่วนนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะ ป้องกันไม่ให้สิ่งของมีค่าเหล่านี้พลัดตกท่อไปด้วยนะคะ ขั้นตอนการอาบน้ำนะคะ ให้เริ่มจากนะใช้ฟองน้ำเช็ดหน้าลูกให้สะอาดแล้วก็ถึงจะใช้แชมพูแล้วก็สระผมให้ลูกล้างแชมพูออกให้หมดนะคะ แล้วก็ค่อยจะเป็นการทำความสะอาด นะที่ลำตัวแล้วก็แขนขานะเวลาที่อย่าลืมนะคะ เวลาที่ถูสบู่ที่มือของลูกจะต้องล้างออกทันทีนะคะ เพราะว่าลูกอาจจะเอามือเข้าปากได้นะคะ พอหลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ บริเวณที่ เป็นอวัยวะเพศแล้วก็ก้นนะคะ ก็ต้องล้างด้วยสบู่นะคะ แล้วก็ล้างคราบสบู่ออกให้หมดนะคะ เพื่อไม่ให้มีการหมักหมมนะพอขึ้นมาจากน้ำก็ใช้ผ้าขนหนูนะซับให้แห้งนะคะ อย่าใช้วิธีถูนะคะ เพราะว่าผิวหนังของลูกบอบบาง อาจจะมีแผลถลอกได้ การอาบน้ำให้ลูกอายุ สองสาม เดือนแรกนะคะ ลูกอาจจะร้องไห้ทุกครั้งนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าลูกยังไม่ชิน คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ หลังจากที่ลูกชินแล้วนะคะ การอาบน้ำจะเป็นกิจกรรมที่คุณลูกชื่นชอบนะคะ ยิ่งถ้าเกิดมีของเล่นลงไปเล่นด้วยนะคะ ลูกจะไม่ยอมขึ้นจากอ่างเชียวค่ะ
MamyPoko ขยับแขนขยับขาเก่งจัง เปลี่ยนผ้าอ้อมยังไม่หยุดเลย หนูหนูวัยเนี้ย ต้องใช้ MamyPoko Pants ไซส์ S สวมง่าย แค่หนึ่ง สอง ดึงขึ้น นุ่มนุ่มขยับแขนขาสนุกเลย
นุ่มจัง
ผ้าอ้อมสวมง่าย MamyPoko Pants Extra Soft ใหม่ MamyPoko Pants ไซส์ เอส เอส เล็กสุดกระชับพอดี